ครับมองครับครับ
ขนาดไหน
ยุคเฟื่องฟูกับช่วงนี้แหล้วช่วงปีสามศูนย์สำล้อปั่นสมัยนั้นก็ ถ้ารวมในทั่วเมืองโคราชแล้วก็จะถึงแหละประมาณหกเจ็ดร้อยคัน
เคยปั่นได้มากที่สุดสมัยก่อนนะ
แปดร้อยแปดร้อยตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวชามละสองบาทชามละหกสลึง
โอ้
ชามละสองบาทถือว่าชามใหญ่นะสำล้อปั่นป้ายผมเลยเวลาเหลืออยู่เหลือเหลืออยู่ห้าคันจากนั้นก็ไม่มีเหลือขาจรก็ไม่มีแล้วแต่นี่ชีวิตผมเนี่ยติดอยู่นี่แล้วผมจะบอกว่าผมจะปั่นจนกว่าผมจะไปไม่ได้
ท่ามกลางความเร่งรีบและเสียงเครื่องยนต์ที่ดังระงมกลางเมืองโคราช ยังมีเสียงกริ่งเล็กๆของสามล้อถีบ ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตคนหนึ่ง เขาคือ นายบัวกระโจมทองหรือลุงดำ ชายวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ผู้ปั่นสามล้อมานานกว่า สามสิบแปด ปี จากวัยหนุ่มที่เคยจับใบแดง ถูกส่งเข้ากองทัพในยุคสงครามเวียดนาม ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ลาว ท่ามกลางเสียงปืนและความตายที่อยู่รอบตัว
แล้วช่วงที่เราไปเข้าไปเป็นก็มันมีช่วงสงครามเวียดนามก็ผมเป็นทหารเกณฑ์ก็เป็นรุ่นเสือดำแหละผมพลเสือดำกับ
อ๋อ ครับ
เขาก็จะรุ่นตอนตอนผมเป็นก็ เวียดนามก็ยังรบนำยังรบกันอยู่แต่ว่าเราก็เขาก็ตึงกำลังเสร็จแล้วเขาก็เรียกผมก็ไปเสริมพวกกระเกระกระเสือกระเสือนเขาไม่เอาไปนะเขาแบบว่าคนที่กระฉับกระเฉงคล่องแคล่วคล่องตัว
อืม ครับ
อืม
ตอนนั้นเราประจำการอยู่ที่ไหน
สุรินทร์พศสามรอวันสามมันจะขึ้นอยู่กองทัพภาคสองโคราชเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ช่วงยุคเขมรแตกช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาก็เลยย้ายจากโคราช ไปตั้งเป็นกองกำลังสุรารีอยู่นู่น
อ๋อ
เป็นกำลังเสริมตั้งแต่เขมรแตกตั้งตั้งแต่นั่นมาเขาก็ไม่ได้ย้ายกลับเขาก็ตั้ง เป็นกองกำลังสุรารีถาวรอยู่ในนั้นเลยอยู่ที่สุรินทร์เลย
เออ
ถ้าหมูไปด้วยกันก็โอ้ตายหลายคน
<chuckles>
เมื่อปลดประจำการ เขากลับมาเริ่มต้นใหม่ในโคราช จับแฮนด์สามล้อที่เคยรู้จักตั้งแต่วัยเด็ก และนั่นกลายเป็นเส้นทางชีวิตที่เขาผูกพันตลอดมา ยุคเฟื่องฟูของสามล้อปั่น คือช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อถนนทุกสายยังเต็มไปด้วยเสียงกริ่งสามล้อ มันคือยุคที่ลุงดำบอกว่า สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างมั่นคง
ปีสามหนึ่งแหละสามสามศูนย์สามศูนย์กลางกลางสามศูนย์นั่นแหละ
อืม
จนจะสิ้นสามศูนย์
ครับ
ลงมาออกลง
ถึงได้จับ
เรามามาจับแฮนด์สามล้อเลย
สามล้อ
ไม่ได้ไปไหนเลยแต่นี่ก็อยู่เท่าทุกวันเลย
อืม ครับอืมแต่ว่าสามล้อเนี่ยเราเคยปั่นมาก่อนหน้านั้นใช่ไหมฮะ
เคยปั่นมาก่อนตั้งแต่นู้นตั้งแต่ออกเรียนออกเรียนใหม่ๆเลยนะ
อืม
ปั่นอยู่สุรินทร์บาทหนึ่งไปอย่างไกล
อายุ กี่ปีตอนนั้น
ตอนนั้น
ที่ปั่น
สิบสองสิบสามปีแล้ววะทุกช่วงนั้น
อ๋อ
ตั้งแต่ออกเรียนใหม่
ครับ เออก่อนก่อนที่จะไปเป็นทหารใช่ไหมฮะ
ๆนั่นแหละ
เราก็เลยมาคิดถึงอาชีพนี้อีกทีหนึ่งใช่ไหมตอนนี้
นั่นแหละก็ย้อนย้อนมาอาชีพนี้อีกทีนึง
อ๋อครับ อืมแล้วปั่นสามล้อเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วกับปัจจุบันมันเป็นยังไงบ้าง
มันเมื่อโอ้มันคนละอย่างแตกต่างกันโอ้สมัยก่อน
ครับอ่ะ
สมัยก่อนสมัยก่อนเข้าของทุกอย่างมันก็ไม่แพงเนาะเงินบาทหนึ่งก็ซื้อของกินได้
อืม
สำล้อปั่นสมัยนั้นก็ ถ้ารวมในทั่วเมืองโคราชแล้วจะ ก็จะถึงแหละประมาณหกเจ็ดร้อยคัน
อืมเฉพาะ
ก็จะถึงอยู่หรอก
เฉพาะที่ลุงปั่นอยู่ตรงจุด
โอ้จะตรงที่ตรงที่ผมผมปั่นอะ ช่วงที่ผมปั่นอยู่กิมเพงเนี่ย มันหกสิบเก้าคัน
อืม
หกสิบเก้าคันนะหน้ากระย่างต้นตอเนี่ย
ครับ อืม
แต่ป้ายรถเมล์ที่อื่นไม่เอาไม่ไม่ไม่นับนะนับเฉพาะป้ายหน้ากระย่างต้นตอเนี่ยหกสิบเก้าคัน
อืม โอ้ แสดงว่าคนนิยมขึ้นสามล้อมากเลยใช่ไหมครับ
มากไอ้มอไซค์จ้างยังไม่มี
โอ้
เจ้าจ้างยังไม่มี
ครับ เออ
เออ
เคยปั่นได้มากที่สุดสมัยก่อนนะ
แปดร้อย
แปดร้อยเลยสูงสุดเลย
แปดร้อย
ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวชามละกี่บาทตอนนั้น
ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยว แปดร้อยตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวชามละสองบาทชามละหกสลึง
โอ้
ชามละสองบาทหรือว่าชามใหญ่นะ
ชามพิเศษเลยใช่ไหม
อืมพิเศษ
โอ้โหถือว่าไอ้รายได้ดีเลย
มาได้มาได้มาได้ ใส่เสื้อเนี่ยเหงื่อท่วมตัวเลยเหงื่อออกตลอด
โอ้
ออกไปเช้าเช้าเนี่ย ตีสองตีสามเนี่ยออกไปปั๊บจะได้ทันทีเลย
อืมโอ้โห
แต่กาลเวลาพัดผ่าน มอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถตุกตุก และความเร่งรีบของผู้คน ทำให้สามล้อค่อยๆหายไปจากถนนโคราช
บางคนอยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกันตอนกลางวันเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคน
อืม
คนเอ้ย ฉันได้สองเที่ยวโอ้นับเว้ยได้สองเที่ยวสองเที่ยวมันจะไปเหลือหาอะไรเขากระพงกาแฟก็หมดแล้ว
อืม
จากวันที่เคยรุ่งเรือง วันนี้ทั้งเมืองโคราชเหลือสามล้อถีบไม่ถึงสิบห้าคัน และทุกคันคือชีวิตที่ยังยึดโยงกับความทรงจำของยุคสมัย ลุงดำรู้ว่าอาชีพนี้อาจสูญหายไปในไม่ช้า แต่สำหรับเขา สามล้อคือชีวิต คือความหมายสุดท้ายที่ไม่อาจปล่อยมือ
ชีวิตผมเนี่ยติดอยู่นี่แล้ว ก็ต้องต้องใช้ชีวิตไปอยู่นี่ก่อนผมจะบอกว่าผมจะปั่นจนกว่าผมจะไปไม่ได้ ผมนึกจะเออ วางมือแล้วทีนี้ม้วนเสือกลับบ้านนอนไปนอนอยู่บ้านแล้วแล้วแต่
อืม
ชะตากรรมเออผมจะว่าอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแต่ดวงชะตาจะไปแบบไหนก็ไปไม่ได้แล้วเนี่ยวางมือแล้ว
ครับ
เรี่ยวแรงไปไม่ได้แล้วเออถึงจะวางมือตามใดผมยังไปได้ผมยังดิ้นรนไปได้ผมยังดิ้นรนไป
ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน บางทีสิ่งที่ช้าที่สุด อาจเป็นสิ่งที่จริงใจและงดงามที่สุด